มุมโรงทานเดี๋ยวมาทักทายตรงนี้ก่อน ว่า <laughs> ค่ะ สาธุค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพี
สวัสดีค่ะ สวัสดี่ค่ะ
เหลือเหลือน้อยละแต่เดี๋ยวเราดูที่น้อยๆเนี่ยแหละก็ว่ามีอะไรบ้าง มีน้อยค่ะมีน้อยแต่ก็ยังพอเห็นว่ามีอะไรอยู่บ้าง ไอ้หมูปิ้งเห็นไหมคะวางแล้วหมดเลยท่าทาง เนี่ย อันนี้อะไรซุปมะเขือเหรอคะ
ค่ะน้ำซุปมะเขือค่ะ
อ๋อ ดีจังอันนี้พะโล้
อันนี้พะโล้ค่ะพะโล้ผักกาดดอง
นี่แกงเขียวหวาน
ค่ะ
อ่านะคะ แกงก็เยอะ โอ้ยอันนี้เห็นแล้วไม่ต้องบอกเลยว่าเป็นอะไร <laughs> ขนมจีนค่ะ
นั่นขนมจีนน้ำยา
โอเค อันนี้ขาดไม่ได้โอ้ยตรงนี้ตรงนี้หน่อยนึง สวยงาม อันนี้ก็ส้มตำนะคะ งานไทยไม่เคยมีอะไรที่ ขาดส้มตำ เนี่ย
เอาอีกไหมส้มตำ น่าจะตำอีกเนาะ
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวว่าไงคะ
ต้นมันเออมันแบบซีลิกมากเลยอ่ะมันเบาบางมากเลยพี่เออค่ะ
เหรอ อ๋อเบาบางค่ะตั้งตั้งผิดที่หรือเปล่า
เอออันนี้สีเหลืองคืออะไร
อันนี้ทุเรียนเผือก
โอเคโอ้ชอบ
ซาลาเปาเหรอคะ
ซาลาเปาเผือก อนุโมทนาบุญค่ะ
เผือก แล้วมุมนี้ก็คือโอ้โหเห็นครกแล้ว
แล้ว
หนูหนูต้องตำเองเลยโอ้โห ตำปูปลาร้าเนาะ
ปูไม่มีมีแต่ปลาร้า
อ๋อ โอ้
อร่อยค่ะ อร่อย
กลิ่นเปรี้ยวโชยเลย
นัวค่ะนัว โอ้โหนัวมากเลยอ่ะ
สาธุค่ะสาธุ
ซาลาเปาวะค่ะ
เห็นมาช่วยหลายวันแล้ว
ใช่แล้วค่ะ
พี่ชิมไหมคะ
มาต้องมา standby ค่ะ หลายคนอ้าวอ้าวอ้าวไปแล้ว ไม่ทัน
นี่เราต้องมา ดูค่ะ
Ja, nou ja, ik, uh, ik heb daar mijn noedelsoepje staan, maar zometeen even.
หมูปิ้ง
Maar ik wil even dit afmaken.
โอ้ขยันห่อนะดูสิ อันนี้มุมขนม อันนี้มุมคนสวย
สวัสดีค่ะ คุณพี
ผลไม้สวัสดีค่ะ
่ ต้นแบบของน้องๆ สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำต้นแบบให้น้องๆ
ต้นแบบ
ต้นแบบความดีงามทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ ฝากอันนึงค่ะ
โอ้ยตายโอ้ยอิ่ม
อันนี้ฝากทุเรียนค่ะซาลาเปาซาลาเปาทุเรียน
อิ่มแล้วค่ะ ไม่ทานแล้วอิ่มแล้วค่ะ
ส้มตำอร่อยก๋วยเตี๋ยวเลิศรส อืมค่ะ
สวยงาม